สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็ นำมาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ ก็เดินดู โน่นดูนี่ดูดอกไม้ป่ากำลัง บานสะพรั่งในช่วงนี้ครับ อันนี้เป็นดอกของกระเถาไม้เลื้อยชนิดหนึ่งครับ ผมอาจจะเคย ทำเป็นคลิปวิดีโอลงในช่องแล้วแต่ว่าผม น่าจะใช่ครับน่าจะเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปครั้งหนึ่งแล้ว เป็นกระเถาไม้เลื้อยที่มีกลิ่นหอม ดอกมีกลิ่นหอม แต่ไม่ไม่เป็นไรครับดูกันแล้วก็ดูกันซ้ำอีกได้ครับเพราะว่าเป็นคนละต้นคนละที่ แต่อาจจะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันเป็นประเภทไม้เลื้อย ใบก็จะใกล้เคียงกับใบไอ้ใบดอกสลิดนะครับ ก็เป็นประเภทดอกไม้ป่าครับไม่รู้จักชื่อ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ ไม่ค่อยได้เห็น เป็นของที่มีอยู่ในป่าเราก็ไม่รู้จักชื่อครับเพราะว่าไม่มี ไม่มีคนนิยม แต่ดอกเขาสวยดี เราจะพบเห็นพวกดอกไม้แบบเนี้ย ก็พบเห็นได้ตามป่าครับ ตามชุมตามชุมชนตามบ้านเรือนก็ เขาก็คงไม่นิยมปลูกเพราะว่าไม่รู้จัก ดอกสีขาว กลีบดอกเป็นพังผืดติดกัน ดอกที่ตูมก็จะเป็น สีเหลืองหรือว่าเหลืองแกมเขียว ที่บานแล้วก็จะเป็นสีขาว พังผืดจะติดกัน กลีบดอกจะติดกันเป็นพังผืด ก็ชมกันเพลินๆชมกันสวยๆครับเป็นอาภรณ์ประดับป่าในช่วง ปลายๆของฤดูฝนครับ เครือไม้เลื้อยหรือว่าเถาไม้เลื้อย ดอกสวยงามมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ก็นำมาฝากนำมาแบ่งปันให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าเรื่องราวของป่า เอามาแบ่งปันกันชมครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ